นะคะนำเสนอประกันบำนาญค่ะ ของหญิงวัย สามสิบ ปีนะคะ บำนาญเนี่ยเป็นการวางแผนการเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ แก่ตัวมาจะได้ไม่เดือดร้อนมีเงินใช้ไปจนถึงวัย แปดสิบห้า เลยค่ะ เริ่มต้นออมตอนอายุ สามสิบ ค่ะ ออมถึงอายุ ห้าสิบเก้า นะคะ แล้วมารับเงินกินแบบบำนาญนะคะ ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือปีละ สี่แสนแปดหมื่น กว่า แปดหมื่น บาทค่ะ สี่แสน คือรับทุกปี ปีละ สี่แสนแปดหมื่น กว่าก็เดือนละ สี่หมื่น นะคะ เอาไว้ใช้จนถึงอายุ แปดสิบห้า เลยค่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำเบี้ยประกัน สองแสน เนี่ยค่ะ ไปหักลดหย่อนภาษีเพิ่มได้อีก สองแสน เพิ่มเติมจากประกันสุขภาพ แล้วก็สะสมทรัพย์เดิมที่มีอยู่แล้ว หนึ่งแสน นะคะ ตัวนี้ใช้ได้อีก สองแสน บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออัศวิน ห้าสอง เอ แปดแปด ทีมได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ
Yeah. I put on for my city, you know I always. Yeah. I put on for my city, you know I always.